สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเด้อค่ะกินข้าวโอ้ยเนาะนี่ ตำปูตำปลากินพี่น้อง มีปลาหมึกแน่มีปลาขี้โกบางแน่นี่จ้ะตำแจ่วปลาทูเด้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำกัน นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ ผักย่างอ่างหยา ตำแจ่วค่ะ อืมข้ามไง
มาเด้อพี่น้องกินมะเขือ กินมะเขือลวกบ่คือต้มต้มบ่
ต้ม มันคือลวกบ่
ต้มมะเขือก็แซ่บแซ่บพี่น้อง แม่บ้านเราเฮ็ดแซ่บ <laughs> นึกเด้อเนาะ
เงินเด้อ
ต้มมะเขือซื่อๆก็แซ่บโอ้ย
<laughs>
อืมมากินได้ดอกเลย
กินข้าวเริ่มผัวพร้อมได้มั้ง
<laughs> แซ่บต้มหยังแซ่บแซ่บข้าวบ่หรือแซ่บมะเขือ
แทบข้าวลืมผัว
อืม
อืมแจ่วมาทุกอย่าง อืม ในสูก็สิตบท้ายด้วยข้าวปุ้นหนึ่งถ้วยป๊าดสิกินจั่งใดพี่น้องอืม ข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ
เบิดนี้มันสิไปอยู่ไสมะ
อยู่ในท้อง
อืม
ข้าวมื้อละสองเทื่อมันขึ้นไปกินเนาะ
ไปก็บ่กินเมื่อคืนนี่ กินกับเอา
ไม่กินเลย อืมปลาหมึกกับ ปลาขี้โกบาง
อืม สิ่งหลอดก็แซ่บเด้อ
บ่ เธอมาหกสิบบาท
<coughs> ตำนัวตื่น <laughs> คนไอ้มาตกใจ
อืม แซ่บครับ
ปลาหมึกก็แซ่บๆเนาะ
อืม
เอิ้นหมึกหมึกก่อนหมึกหยังเนี่ย
เรียกหมึกว่าจอตาหมึกจอตา
หมึกกล้วย
อร่อย ซื้อมาสมอยู่สมราคาอยู่
เพราะมันถูกคนจับมาทอดเนาะ
คือบางสัน
หมึกเจาะตา
หมึกแก่ตา
อืม แกะตาออกแล้ว
อืม จอตา อืม บ๊ายบายค่ะ
อืม